จะมีแถบเมนูที่มุมขวาด้านล่างของจอให้เลือกย้อนกลับแล้วค้นหาคลิปวิดีโอใหม่นะครับแต่หลังจากการอัปเดตเนี่ยแถบเมนูที่ว่าเนี่ยมันหายไปนะครับโอเคเดี๋ยววิธีการนะครับก็แนะนำทุกคน สวัสดีครับผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำทริควิธีการค้นหาคลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน YouTube บนทีวี LG ด้วยความรวดเร็วนะครับเนื่องจากตัวแอปพลิเคชันบนทีวีเนี่ยเขามีการอัปเดตใหม่แล้วหลังจากการอัปเดตเนี่ยฟังก์ชันบางฟังก์ชันบนหน้าจอมันหายไปนะครับผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันในขณะที่เรากำลังรับชมวิดีโออยู่เนี่ยนะครับปกติเรากดปุ่มโอเคที่รีโมทหรือกดลูกกลิ้งลงไป1ทีนะครับมันจะมีแถบเมนูที่มุมขวาด้านล่างของจอให้เลือกย้อนกลับแล้วค้นหาคลิปวิดีโอใหม่นะครับแต่หลังจากการอัปเดตเนี่ยแถบเมนูที่ว่าเนี่ยมันหายไปนะครับบางทีเราจะค้นหาวิดีโอใหม่ทีเนี่ยบางทีต้องกด back ย้อนกลับที่ตัวรีโมทใช่ไหมครับ แล้วไปที่หน้าหลักเลยแล้วก็ไปเลือกค้นหาจากตรงนี้นะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันก็จะดูยุ่งยากนะครับแล้วก็ช้าไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทริคนะครับการค้นหาคลิปวิดีโอนะครับระหว่างที่เรากำลังชมคลิปเดิมอยู่เนี่ยนะครับอย่างรวดเร็วอย่างไรนะครับ โอเคเดี๋ยววิธีการนะครับก็แนะนำทุกคนระหว่างที่วิดีโอกำลังเล่นอยู่เนี่ยเรากดปุ่ม สีเหลืองที่รีโมทได้เลยนะปุ่มสีเหลืองก็คือปุ่มที่มันจะเรียงแถบสีด้านล่างคือแดงเขียวเหลืองน้ำเงินเนี่ยนะฮะแนะนำกดปุ่มสีเหลืองที่ตัวรีโมทได้เลยหนึ่งที ระหว่างที่คลิปวิดีโอกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมีคีย์บอร์ดให้เราขึ้นมาให้เราค้นหานะครับจะเปลี่ยนภาษาอะไรก็จากสัญลักษณ์ลูกโลกตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะค้นหาให้รวดเร็วและง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับสามารถกดปุ่มสีเหลืองที่รีโมทนะครับ1ครั้งก่อนนะครับเพื่อให้ตัวคีย์บอร์ดขึ้นมานะแล้วเรากดปุ่มสีเหลืองซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการ search ค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ ผักบุ้งไฟแดง เห็นไหมครับก็เราสามารถค้นหาด้วยเสียงจาก ปุ่มสีเหลืองที่ Magic Remote ได้เลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทดสอบใช้งานดูนะครับส่วนถ้ามันมีการปรับอัปเดตอะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมทดสอบแล้วนะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาแชร์กันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ